ลำฝั่งนู้นบอกพร้อมลบแล้วนะคะทุกคน
พร้อมรบครับพร้อมไปเล่นน้ำฝนครับ
พร้อมลบค่ะพร้อมลบ ไต่โดนอีกแล้ววะไต่โดนอีกแล้ววะ
ดองอะ
ดองอะหมุกดองอะ
ดองเค็มอีกแล้ววะ เฮ้ยสวิง
เอาวิ่งมา
เลย
เฮียดูหน้าดิ เต็มกล้องกูเลย
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง mintmintchannel นะคะ วันนี้เราไม่ได้มาลงแค่ลำเดียวนะคะ วันนี้เรามีเพื่อนๆแก๊งนะคะ มาลงกันด้วยหลายลำเลยนะคะ ประมาณ 4-5 ลำได้นะ อันนี้ของเรานะคะกำลังประกอบอยู่ ยาฮูไต
โย
โย่วันนี้มาเป็นแก๊งเลยจ้า
วันนี้มาเป็นแก๊งครับแก๊งเรือเล็กครับ เรือเล็กทะเลาะกับคลื่นครับ
<laughs> แต่เราพาไปดูเรือคนอื่น นี่ ลำสีฟ้า
ถูกไว้แบบนี้ก็ได้พี่
แล้วก็มีลำสีแดง นี่เทเปล่า นี่ วันนี้เป็นแก๊งโทฮัสุหมดเลยนะคะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ <laughs> อันนี้สีเหลือง อันนี้เหลืองดำเท่เลย นี่เครื่องโทฮัสุ วันนี้เราเป็นแก๊งโทฮัสุนะคะ
ญี่ปุ่น
นี่
โรงงานไม่มีญี่ปุ่นก็เลยไม่มีรอบตัวดีๆแล้วครับ
ผมจะหนีมันอยู่แล้วเนี่ย
โรงงานไม่มีญี่ปุ่นแหละมีแต่จีน
พี่หนู เปิดไม่ติดอ่ะ
ส่วนอะไรอ่ะ
เปิด power นี่
ตัวนี้ยังไม่รับได้เลยอ่ะ
เป็นมุกมันเป็นมุกพี่หนู
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราประกอบเรือก่อนนะคะ ลงไปแล้วค่ะ3ลำ อันนี้อีก2ลำ
ไปโจ้ไปเล่นน้ำฝนกัน ล่วงหน้าก่อนเลย เดี๋ยวออกของกันก็ได้
ไปแล้วทุกคน เตรียมตัวเข้าหมาย โอ้โหไตเป็นไงบ้างไต <laughs> ดูสองลำฟ้าค่ะ
ไอ้หมวกอ่ะอ๋อ
แล้วค่ะ ลำฝั่งนู้นบอกพร้อมรบแล้วนะคะทุกคน
พร้อมรบครับพร้อมไปเล่นน้ำฝนครับ
พร้อมรบค่ะพร้อมรบ <laughs> พร้อมรบค่ะกับฝนนะคะวันนี้ สุดยอดอะ รอดูนะคะว่าผลงานวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ติดตามชมค่ะทุกคน
ยับแน่นอนครับ
โอ้โห
ยับแน่นอนไม่ต้องห่วง
คนวุ่นวายอะวันเนี้ย <laughs> ดูบรรยากาศข้างหลังนะคะ กำลังชลมุน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเข้าหมายก่อนนะคะเพราะว่าฝนมันกำลังตกแล้วตอนนี้ เจอกันหมายแรกนะคะ เฮ้ยมาแล้วตัวแรกของเรา
ตัวแรกครับบ่ายโมงเจ็ดเค
สุดยอดไปเลยครับนะ <laughs> ว้าว ไอ้ ใส่หน้าดำเลย
เฮียเอ้ยเล่นกูแล้วไอ้สัตว์
เจิม
แจ้งเจิม
พี่โคตรดำอะ
วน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 
วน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  มาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว ไอ้เชี่ยไม่ใกล้ดิ เออ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
แล้วมาแล้ว
เรามาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว นี่ บอกชาวแก๊งหน่อยครับหมึกเรามาแล้ว
บอกชาวแก๊งหน่อย
โอ้ยไซส์สวยอะ
โอ้ยสายใหญ่อะเนี้ย
สวยอะ
ไปเราดูตัวต่อไป โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
โอ้ตัวอยู่คนเดียวครับนะโอ้อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
โดนอีกแล้ว อุ้ย <laughs>
โอ้โหวันนี้ไต่โต้อยู่คนเดียวครับโทษทีนะครับอุ้ย
อุ้ย
ซัด
สมควรสมควรสมควร อย่ายิงเขากล้องก็พอไต่ อันนี้โปรมิ้นยังไม่ได้มึกเลยทุกคน อะไรวะมันกินลาย RG06 อย่างเดียวป่าวะเนี่ย
ธรรมดาครับธรรมดาครับ
เปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อย เปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อย วันนี้นะคะนาก็กลับก่อนหนึ่งลำนะคะวันนี้แต่พวกเรายังอยู่กันต่อนะคะ
ถูกไหมพี่หนู ถูกไหม ถูกไหมถูกไหม เนี่ยเกี่ยวแล้วผมก็ได้ อ๋อเหรอ
<laughs>
เรามีเชือกเปล่าวะ
ไม่มี
อ๋อ อ๋อ
<laughs> นี่ไงติดหินอยู่
เนี่ยผมติดหินอยู่เนี่ย
<laughs> ติดหินกันอยู่ตอนนี้
มันมีตัวนะถ้าน้ำเบาๆสนุกเลยเนี่ย น้ำมันแรงไปนิดนึงมันไหลปิ้วเลย มีฝูงมีหลุมมีหลุม
นาเอสเขาโดนอีกแล้วนี่ โอ้ ยพ้นมาแต่ไกล ตัวข่าวมาเลยมึกตายปะเนี่ย <laughs>
มีตัวมีตัวมีตัวไปเร็ว
วันนี้นะคะเราได้เป็นขบวนนำเนี่ยอ้วน <laughs> นู่นมาตามมาอีกเต็มเลย
ผู้นำขบวน
<laughs> ผู้นำขบวนค่ะวันนี้
วันนี้พาชาวแก๊งไป
เรือเละเลยวันนี้
พาชาวแก๊งไปตกหมึก
นี่พาชาวแก๊งไปตกหมึก FC นะคะนานา FC วันนี้มีนา FC มาด้วยกี่ลำวะ
มาเปียกฝนเปียบเลย
4 ลำเปียกฝนตั้งแต่เช้าทุกคน
ยาวเลยนะหมูเนี่ยตั้งแต่แนวนู้นเลยไล่มาได้เลย
เข้ามาแล้วหนึ่งลำ
ยาวๆเลย ตกหมึก
ลำนี้ใส่แซดค่ะ ใส่แว้นใส่แว้น <laughs> โคตรสดอ่ะ โอ้ยวันนี้นะเขาหมานเกิน
ตกอยู่คนเดียวอะไรนี่
<laughs> ต้องอยู่คนเดียว
นี่ไม่ได้อัดนะเนี่ยนี่เพิ่งจะมาอัด
มินยังไม่ได้มึกเลยวันนี้
โอ้โห
<laughs> ตัวเดียวก็ยังไม่ได้ค่ะทุกคน
ก็แบบ
ยอดเลยวันนี้วันอะไรก็ไม่รู้
ตียังไงก็ กินนะหลับตาตีก็กินนะทุกคน
วันนี้ดวงไม่ดีเลยโปรมิ้นนะ
เมื่อเช้าเราแก้วครับเมื่อเช้าเราแก้วไปครึ่งวันได้หมึกตอนบ่ายโมงอะเนาะ
สายคาด2 รอบแล้วเนี่ย
โอ้โหเจอฝนกระหน่ำเข้าไป เจ้า
เปียกยังไม่แห้งเลยค่ะตอนนี้
เปียกยังไม่แห้งเลยแต่เช้าเลย
โคตรสุดโดนเนี่ย
โอ้โหยอด
ลุ้นอยู่ว่าเย็นนี้จะเป็นไข้หรือเปล่าเนี่ย
กลับไปต้องให้โปรเมนกินยาพาราก่อน2 เม็ด
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกไม่ไหว
พรุ่งนี้ออกต่อ ไปแล้วทุกคนดูตัวต่อไปนะคะ
เนี่ย
ไต่โดนอีกแล้ววะไต่โดนอีกแล้ววะ
ดองอะ
ดองอะหมึกดองอะ
เฮ้ยดองอะไรวะ
ดองเปล่า
ดองดองดอง
ดองดอง
ดอง ดองเค็มอีกแล้ววะ เฮ้ยจะวิ่งจะวิ่ง
เอาอีกมา วันนี้นะคะเด็กเด็กแทงคอหมึกแล้วก็เด็กเด็กปลดหมึกเด็กตักหมึก
มันจับไม่โดนชบาเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะ
ช้อยดีนะช้อยดีนะช้อยดีนะไม่โดนชบานะ
ทุกคน
ช้อยดีนะช้อยดีนะช้อยดีนะช้อยเลย ไว้
เต็มกล้องกูเลย
อะดีวะ โอ้โห ว่าแล้วอะไรหนักๆไม่ต้องห่วงกระดองแน่นอนมาแบบนี้ พ้นใส่นะผมมินด้วยจะได้มันหมานครับทุกคน
เต็มเต็มทุกคนบอกเลย ดูดิ เต็มกล้องเต็มหน้าไปหมดเลยเนี่ย
แบบ
โอ้
ตกอยู่คนเดียวอะ
น้าเขาก็หมานเกิน
แล้วแบบกระดองอีกอะ
ขอผ้าหน่อยค่ะเช็ดเลนหน่อย ผ้าหลังอ้วนนะ
โอ้ ไม่รู้จะอธิบายอะไร
แป๊บนึงนะ
สัตว์มีด้วยเหรอ
เช็ดเลนให้สวยๆหน่อย ว้าไต่ว่าเฮ้ย
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
ไต่นี่แม่งโคตรสุดอะครับวะวันเนี้ย
โห ตกอยู่คนเดียวอ่ะพอ
ยังไม่ได้หมึกเลยเว้ยวันนี้
โอ้ เซ็ง
แม่งหมึกแม่งพ่นน้ำเข้าหน้าอีกโอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ยวันเนี้ย
เซ็งว่ะ
อะไรครับเนี่ยนะอะไรครับเนี่ย โอ้ย
บอกแล้ว หลับตาตีก็โดนนะ
โอ้สุดยอดอะดู
ขอโม้หน่อยขอโม้หน่อย
กลเนี่ยเลยทุกคน
โม้หน่อย
โอ้วันนี้นะเขาแม่งสุดจัดอะทุกคน
โอ้วันนี้แบบไม่ต้องเบื่อนะไต่นะทุกคน
เฮีย
จะแบบไม่ค่อยได้เห็นหน้าโปรมิ้นหน่อยอะ
เออไม่ต้องดูหรอกวันเนี้ย
เพราะว่าตกอยู่คนเดียวอะโอ้
ไม่ต้องดูหรอกโปรมิ้นนะวันเนี้ยโอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วขออย่าเข้ากล้องก็พอ
โห
ปวดกระบาลจริงๆเลยวันเนี้ยโปรมิ้นเนี่ย วันนี้มันไม่ใช่ดวงของโปรมิ้นนะคะวันเนี้ย เมื่อกี้แม่งมึกจับเหลือแต่นวดอะ
เออ อ่อนมากเลยอ่ะ
อะไรครับเนี่ย โอ้
FC มาเยอะครับตื่นเต้นโปรมิ้นเรา
ตกไม่ได้เลยตกไม่ได้โชว์เลยเห็นเปล่า
ตกมึกไม่ได้เลย โอ้
FC มาทีไรตกหมึกไม่เคยได้เลย <laughs> ให้ไต่โชว์ไปวันเนี้ย ไปแล้วแต่ติดหินอีก
อยู่กับ3คนเลยเนี่ย
ทุกคนคะเดี๋ยวนี้เราจะมาปิดคลิปให้นะคะ ว่าวันนี้เรามาตกกันได้กี่โลนะคะวันนี้ไต่ฟาดคนเดียวเลยมิ้นไม่ได้เลยสักตัว น้ำหมูได้กี่ตัวน้ำหมูได้2 ตัว
ได้สองตัวไม่ไหวเมาอ้วก
มิ้นแม่งย่างแห้วอ่ะวันเนี้ย
โอ้
มินโปรมินอ่อนนะธรรมดาครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวแก้มือโหได้
พรุ่งนี้เจอกัน
แก้มือใหม่แก้มือใหม่
กระดองใหญ่ด้วย
พรุ่งนี้เจอกัน
นี่วันนี้เราได้กิโลไต่ยังไม่สรุปเลย
5 โลเมื่อกี้
5 โล กระดองมา1
เน้นๆเลย
ดองหนึ่งแล้วก็ในชาติ
สุดยอดนี่ในถาด
ตัวนี้แบบ
5 โลจ้ะ
วิทย์ปุ๊บผมรู้เลยกระดอง
ไต่แม่งโตคนเดียว
หนักอย่างนี้ใช่ไหม
พอวิทย์ปุ๊บนี่บอกโปรมินจับกล้องเลย
<laughs> อัดรอเลย
รู้เลยรู้เลย วันนี้อีก2ลำเรา อีก3ลำเราขึ้นไปก่อนแล้ว
ใช่
เจอคลื่นดูดิ โหไม่ไหว
คืนดูดิ
แล้วพรุ่งนี้มันจะเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ยถ้าพรุ่งนี้เป็นอย่างนี้นี่โอ้โห
อะยอม
โห <laughs> พรุ่งนี้ก็มีสิทธิ์ว่าน่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
ประมาณ ต้องดูอะแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้มันขึ้นว่า ไม่แน่นะผมว่าอาจจะตกหมดแล้วนะพรุ่งนี้อาจจะไม่มีลมด้วยเผื่อใช่
อาจจะไม่มี อาจจะออก
ต้องรอลุ้น
โอเคทุกคนวันนี้นะคะพวกมิ้นไปกันแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวไว้ดูว่าพรุ่งนี้เราจะลงมาลงกันกี่ลำก็ไม่รู้นะ
วันนี้เราอัดอะไรไม่ค่อยได้
วันนี้อัดไม่ค่อยได้ฝนก็ตก
วันนี้ฝนตกยันบ่ายโมงอะ
เปียกยันแต่เช้า
ได้หมึกตัวแรกใบหนึ่งครับ
<laughs>
น้ำตาจะไหล
ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง mintmintchannel ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า